ผลจากการนำหัวเชื้อเอนไซม์ไบโอนาโนเนี่ยไปแช่ในผักนะคะ ปรากฏว่าสามารถช่วยขจัดพิษออกจากผักได้มากถึง 99% ค่ะทราบกันดีนะคะว่าการทานผักให้มากกว่าทานอย่างอื่นเนาะมันเป็นประโยชน์กับร่างกายอย่างมาก
เราทราบซึ่ง
ทานผักครึ่งอย่างอื่นครึ่ง แต่เราต้องยอมรับว่าเราไม่สามารถจะมีพื้นที่ที่จะปลูกผักที่เรามั่นใจว่าปราศจากพิษปราศจากสารเคมีได้ และที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือเราไม่สามารถเชื่อใจได้ว่าผักที่เราไปซื้อที่เขาบอกว่าออร์แกนิก ไปซื้อตามห้างไปซื้อตามที่ต่างๆที่เขาบอกว่าออร์แกนิก เราก็ไม่สามารถที่จะเชื่อใจได้ทุกคนคิดเหมือนเนะไหมคะ การคิดแบบนี้ไม่ได้เกิดจากการที่เราไปเพ่งโทษใครนะคะ แต่ว่าข้อมูลจากการที่มีกระทรวงสาธารณสุข หรือแม้แต่หน่วยงานที่นำผักที่อยู่ตามท้องตลาดหรือผักที่อยู่ตามห้าง เอามาตรวจสารพิษสารเคมี เราก็ปรากฏให้เห็นว่ามันมีสารพิษสารเคมีเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้น วันนี้นะคะเนมีข่าวดีมาบอกกับทุกท่านนะคะสำหรับใครที่ชอบทานผักทานผลไม้ หรือแม้แต่ทานอาหารสดแล้วต้องการจะขจัดพิษในระดับที่สามารถตรวจสอบได้และสามารถที่จะพิสูจน์ได้ ซึ่งผลจากการนำผักผลไม้ที่อยู่ตามห้างและอยู่ในตลาดนะคะนำมาตรวจแล้วมีการแช่ด้วยหัวเชื้อเอนไซม์ไบโอนาโนขวดนี้นะคะ ผลจากการนำหัวเชื้อเอนไซม์ไบโอนาโนเนี่ยไปแช่ในผักนะคะ ปรากฏว่าสามารถช่วยขจัดพิษออกจากผักได้มากถึง 99% ค่ะ ซึ่งหากเทียบกับการใช้วิธีอื่นนะคะ วิธีอื่นเราก็สามารถใช้ได้ค่ะ แต่สามารถขจัดสารพิษและสารเคมีได้เพียง 95% นะคะ ถ้าวันนี้ใครที่ต้องการพิสูจน์นะคะว่าผักผลไม้หรือว่าอาหารสดของเราเนี่ยจะปลอดภัย 99% สามารถที่จะนำผักผลไม้อาหารสดเนี่ยแช่ด้วยหัวเชื้อเอนไซม์ไบโอนาโนแล้วก็นำไปเข้าห้องแลบเพื่อที่จะตรวจสอบได้เลยค่ะ และข้อสำคัญนะคะ หัวเชื้อเอนไซม์ไบโอนาโนขวดนี้นะคะ ไม่เป็นพิษกับคนไม่เป็นพิษกับสัตว์นะคะ ไม่ได้มีสารเคมีหรือว่าทำมาจากสิ่งที่สังเคราะห์จากเคมีนะคะ แต่เป็นการทำเกิดขึ้นมาโดยการใช้วิธีทางธรรมชาติ ด้วยการเวียง ตัวหัวเชื้อตัวนี้นะคะ เพื่อให้เกิดโมเลกุลขนาดเล็กค่ะ เพื่อที่จะสามารถเข้าไปขจัดพิษขจัดเคมีโดยเฉพาะการแว็กเนาะปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่ามันมีผลไม้บางชนิดที่เราไม่กล้ากิน แต่ตัวนี้สามารถช่วยกำจัด ส่วนที่มันเคลือบหรือส่วนที่มันแว็กออกมาได้ ไม่เพียงแต่ขจัดพิษขจัดสารเคมี การแว็กหรือแม้แต่พวกพยาธิหรือพวกที่เราไม่ต้องการก็ยังสามารถช่วยขจัดได้ ด้วยความที่เขามีโมเลกุลขนาดที่เล็กมากสำหรับใครนะคะที่ใช้อยู่ก็ใช้ต่อไปนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยทดลองใช้เนี่ยจะขอให้ทุกคนนะห่วงใยสุขภาพตัวเองนะคะ เลือกใช้สิ่งที่เป็นมิตรกับตัวเรา สิ่งที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สิ่งที่เป็นมิตรกับสัตว์ทุกชนิด เพราะว่าเราคือหนึ่งเดียวกันนะคะ เวลาที่เราจะใช้อะไรเราต้องคำนึงถึงตัวเราและคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมสำหรับท่านที่สนใจนะคะ หัวเชื้อเอนไซม์ไบโอนาโนสามารถทักข้อความได้ที่หลังคลิปนี้ได้เลยค่ะ